สบายดี อันนี้แม่น ทุ่งนา บ้านหนองโพเมืองวาปีแขวงสาละวันเด้อ หลังจากสำเร็จนาปีแล้วเนาะนาปีแล้วนี่ ทางพี่น้องทางบ้านหนองโพของพวกเรา ก็ได้หาหากะเกียม สืบต่อเข้านาแซงเนาะ ก็เฮ็ดให้นาแซงน้ำไหลดี อันนี้เป็นนาตีนบ้านเด้อ เนาะพุ่นแล้วฮอดพุ่นแล้วแสดงบ้าน ภูมิสวรรค์พุ่น ซึ่งในนั้นข้าพเจ้าเองก็ได้มาเลาะ เก็บคำข้อมูลเนาะ เพื่อ อันนั้นทำวิดีโอให้พี่น้อง ชาวบ้านอื่นบ้านหนองโพรับชมรับฟัง ความ การหาหากะเกียมเนาะถือว่าแม่นเดี๋ยวนี้มันได้จูดในไทยคณาแล้ว โอ้พี่น้องน้ำเขาตีนเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อที่ให้เบิ่งนี่ บางคนก็ได้ปัก ตบก้าสำเร็จแล้วเนาะจูดคนไทยไทยคณะ ทางป่า เพื่อสืบต่อทำการผลิตข้าวนาแซง บ้านเฮา โดยรวมก็แม่นาตีนบ้านเนาะ นาตีนบ้านนี่ก็เป็นนาที่ บุคคลของไผของลาวเฮ็ดบ่แม่นได้บ่ได้แบ่งเนื้อที่ เนาะ นี่ เสียงเขียดฮ้อง คิดฮอดบ้านเนาะแต่กี้ก่อน อดีต ข้าพเจ้าเป็นลูกชายชาวนานี่แหล้ว เพิ่นว่าหน้าบ้านนี่ เป็นมรดกมรดกตกทอดมาแต่พ่อแต่แม่ เพื่อเป็นมนต์ ที่สำคัญ คำตะหัวหมาก็บ่เท่าหน้าตีนบ้าน คำโบราณเพิ่นว่า คำตะหัวแมวก็บ่เท่าแนวเขาปลูก นี่ข้าพเจ้า เอาคำหวงโบราณเพิ่นมาไว้เนาะก็คือสิแม่นของเพิ่นแหละ ผู้ใดได้หน้าตีนบ้านนี่ก็ว่า สบายในการปักดำในการเก็บเกี่ยว ค่อนข้างว่าบ่ได้ใช้เวลาหลาย เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้นานอกก็สบายคือกัน ชื่อว่าทุ่งนานี่ข้าพเจ้า ย่างเมื่อคือ เถียงของข้าพเจ้าเด้อข้าพเจ้า มาแต่ จอบสวนสวนมันเนาะพู้นแหล้วสวนมันทางนั้น ใต้สุด แม่นพี่น้องชาวบ้านหนองโพได้เห็นแล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้แด่ คอนสวรรค์ เส้นทางสายป่า เนาะพิมพ์ภาษาไทยเด้อ และสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ในการรับชมวิดีโอ คลิปนี้ก็สร้างขึ้นเพื่อชมวิวบรรยากาศค้อยค่ำลงแลงเนาะบ้านเฮาคือบ้านหนองโพนี่แหละ เมืองวาปีแขวงสาละวัน ประเทศลาว อ้าว อันนี้มันขอเบิ่งภาพนิ่งเนาะ ผู้ที่ว่าจูดคันไห้ไถคณะแล้วแล้วก็สบายมีแต่หาน้ำเขาไถ อีกประมาณ สับไปวันก็จะได้ปักดำบ่เห็นแหละแท่นี้ <coughs> นะกันเที่ยวไปเที่ยวมาก็จะพบความยุ่งยากแล้วบัดนี้ยากพูดแล้วนี่แม่นเป็นถนนใหญ่เด้อรถเที่ยวไปเที่ยวมาหั่นเด้อ ถนนเเลขที่สิบสาม สาละวันนาปงผ่านเมืองวาปีแขวงสาละวัน นี่แหละเพิ่นว่าหน้าตีนบ้านบางคนก็ยังจูดอยู่เนาะคอนทวนๆอยู่ฮะคนก็กำลังพูดแล้วทางนี้ก็สิมีไก่ป่าไก่หยังเนาะผู้ใดที่มามักไก่ต่อคือข้าพเจ้านี่ก็ยามเช้านี่ก็คอยฟังเสียงเท่านี้แหละมื้อนี้มันมายามบ้าน มายามบ้านแล้วเอาคลิปบ่มีสาระน่าฮู้หยังดอกคลิปนี้เนาะเป็นคลิปที่ว่าชมวิวบรรยากาศค้อยค่ำลงแลงซื่อๆถ้าผู้ใดมีคลิปใหม่ๆก็เกี่ยวกับทุ่งไร่ทุ่งนาอยากให้ทำคลิปใดเนาะก็ขอแสดงความคิดเห็นเข้ามาเลยเด้อเป็นการถอดถอนบทเรียนถือว่ามาฮอดนี้ก็ข้าพเจ้าคอนสวรรค์เส้นทางสายป่าขอจบลงเพียงส่ำนี้ขอขอบใจสบายดี